แล้วมันจริงไหมครับว่าพระบางรูปบางโทษทีพระบางองค์เนี่ย นั่งสมาธิและสามารถที่จะลอยได้หรือมนุษย์เราสามารถที่จะลอยได้ถ้าเกิดเรานั่งสมาธิขั้นสูงๆแล้วเนี่ยมันมีจริงไหม
ในทัศนะพระอาจารย์คิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดามาก
การลอยตัวเนี่ยเหรอ
เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดและเป็นเรื่องที่ในแวดวงผู้ปฏิบัติแทบไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่มีราคาที่จะให้พูดถึง
แต่อาจารย์เชื่อว่ามี
มันเป็นเรื่องธรรมดาทำไมมันจะทำไม่ได้ล่ะมนุษย์สมัยก่อนเขาไม่ได้เดินทางโดยเครื่องบินนะ เขาเหาะเหินเดินหาวนะเพราะจิตเขาวิวัฒนาการสูงสุดอ่ะเขาไม่ต้องใช้วัตถุมารองรับกายเลยนะ
จริงเหรอ
เขาเหาะไปเลยไปไหนมาไหนนี่เขาเหาะไป เพราะจิตมันมีอำนาจขนาดนั้น ใช่ไหม คุณดี้เชื่อไหม
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้อะพระอาจารย์มันเป็นไป
แล้วคุณคิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นใครอ่ะ
มันคือหลักธรรมชาติ
พอวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ใช่ไหม วิทยาศาสตร์มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันไม่มีข้อพิสูจน์นะครับพระอาจารย์มันไม่มีข้อพิสูจน์เราไม่เคยเห็นใครในอดีตที่สามารถที่จะเหาะได้นะ
สิ่งที่ยังไม่ได้พิสูจน์เราสรุปว่ามันไม่มีได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่างงมงายในวิทยาศาสตร์
แปลก
วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ผมเคยได้ยินว่าอย่างงมงายในไสยศาสตร์ แต่วันนี้ท่านมันจะบอกว่าอย่างงมงายในวิทยาศาสตร์
ใช่ หลายคนพูดถึงพุทธศาสนาบอกว่า พุทธศาสนาวิเศษที่สุดเลยเพราะว่ามันเข้ากันได้กับวิทยาศาสตร์ จริงๆคุณไม่ได้อยากพูดประโยคนี้
คุณอยากพูดประโยคว่า
วิทยาศาสตร์มันวิเศษที่สุดเลยนะเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันยังเชื่อมโยงมาได้เลย คือหมายความว่ามันวิเศษอยู่แล้ววิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
นะเอามาอธิบายพุทธศาสนาก็ยังได้
ครับ
คุณศรัทธาในวิทยาศาสตร์จนหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็เอามาขีดเส้นใต้ให้พุทธศาสนาแล้วก็บอกว่าพุทธศาสนาดีที่สุดจริงๆไม่ใช่หรอก
ครับ
คุณศรัทธาในวิทยาศาสตร์จนหัวปักหัวปั๊ม
ครับ
แล้วก็บังเอิญว่าคำสอนบางอย่างในวิทยาศาสตร์มันสอดคล้องกับหลักพุทธ
ครับ
คุณก็เลยเอามายกย่องพุทธหรือว่ายกย่องพุทธไปด้วย
ครับ
แต่ประโยคที่ต้องการพูดจริงๆคือวิทยาศาสตร์มันดีที่สุด
ครับ
พอพุทธศาสนามันไปกับวิทยาศาสตร์ได้ก็เลยบอกว่าพุทธดีที่สุดไปด้วย คนเหล่านี้พูดอะไรไม่ตรงความเป็นจริง
ครับ
แท้ที่จริงพุทธศาสนานั้นดีอยู่แล้วโดยไม่ต้องอะไรไม่ต้องอ้างอะไรเลย